หลักการทำกสิกรรมไร้สารพิษ5ข้อนะ เนี่ยคนจะประสบความสำเร็จในทำกสิกรรมไร้สารพิษนะ คนจะประสบความสำเร็จในการทำกสิกรรมไร้สารพิษต้องทำ5ข้อต่อไปนี้นะ หนึ่งอย่าขี้เกียจ ต้องขยัน นะขยันใส่อินทรีย์วัตถุให้มากๆนะขยันไปดูแลเขานะขยันไปดูแล นะสองอย่าใจร้อนนะต้องใจเย็นนะ ไม่งั้นบอกว่าใจร้อนโอ้รีบทำมันไม่ได้คุณภาพเราไปรีบทำเนี่ยมันจะไม่ได้คุณภาพมันจะไม่เรียบร้อยมันจะไม่สมบูรณ์มันต้องมาลำบากในภายหลังแต่ถ้าเราไม่ใจร้อนทำใจเย็นให้มันดีให้มันสมบูรณ์เนี่ยมันจะ ไม่ต้องมาลำบากในการดูแลในภายหลังนะหรือมาดูแลก็มันไม่ยากลำบากมากนัก นะสามอย่าโลภ ต้องรู้จักพอ ทำอย่างมีคุณภาพได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นพอใจเท่านั้นนะนี่หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้นะพวกขี้โลภไปทำเยอะๆเยอะๆเยอะๆเยอะพอทำเยอะเข้าไปเป็นไงแย่เลยนะไปทำเยอะๆเข้าไปดูแลไม่ทั่วถึง มันก็ไม่ได้คุณภาพมันก็เสีย นะเสียมากกว่าได้ นะข้อที่สี่พอประมาณพอประมาณนี่คือรู้เพียรรู้พักคนแรงคนก็ต้องรู้เพียรรู้พักแล้วก็จะต้อง แล้วเราจะเอาอะไรใส่เข้าไปจะเอาอะไรออกมาหรือดำเนินการอะไรแค่ไหนก็ต้องประมาณให้พอดีนะเช่นจะรดน้ำอย่างนี้เป็นต้นจะถอนหญ้าจะอะไรต่างๆนานานะทำอะไรก็ตามจะเอาอะไรใส่เข้าไปจะเอาอะไรออกมาหรือจะดำเนินการอะไรอะไรนะก็ต้องให้มัน พอดีอ่ะพอประมาณให้พอดีพอประมาณให้พอดีนี่คือนะทำแล้วพืชมันงามเราต้องประมาณทำแบบไหนพืชงามทำแบบไหนพืชแย่นะก็ต้องรู้จักสังเกตนะให้มันพอดีทำทุกอย่างมันพอดี ข้อที่ห้านะ รู้จักแบ่งปัน นะถ้าเรารู้จักแบ่งปันเนี่ยเช่นจะแบ่งปันอะไรนะเรารู้จักแบ่งปัน เช่นรู้จักแบ่งปันความรู้แบ่งปันวัตถุข้าวของให้กับผู้อื่นนี่นะถ้าเรารู้จักแบ่งปันเนี่ย นะมันจะเป็นวิบากดี นะที่ดูดสิ่งดีเข้ามาผลักดันสิ่งร้ายออกไปเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสิ่งดีๆคุ้มครองตัวเราคุ้มครองวัตถุข้าวของของเรานะเราก็จะมีความรู้ดีๆเข้ามาเกื้อหนุนให้มันเกิดสภาพดีๆขึ้น นะต้องรู้จักแบ่งปัน จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาผลักดันสิ่งร้ายๆออกไปแต่ถ้าไม่รู้จักแบ่งปันนะทุกคนมีวิบากร้ายอยู่แล้วเนี่ยวิบากมันเข้ามาก็ซวยเลยนะมันก็เข้ามาทุกมิติแล้วก็ทำให้เกิดผลเสียขึ้นถ้าต้องรู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ไปเป็นลำดับลำดับ นะแบ่งปันความรู้ที่เรามีก็ได้นะแบ่งปันข้าวของที่เรามีก็ได้เราปลูกพืชไร้สารพิษเราก็แบ่งปันพืชไร้สารพิษของเรานี่แหละนะออกไปช่วยเหลือผู้คนแบ่งปันกันตั้งแต่ขายราคาถูกนะขายต่ำกว่าท้องตลาดเท่าทุนต่ำกว่าทุนแจกฟรีนี่นะก็ทำไปตามความเหมาะสมของชีวิตเรานี่แหละทำ5ข้อนี้จะประสบความสำเร็จในการทำกสิกรรมไร้สารพิษอ้าวเราไปพิสูจน์ดูสาธุ